เพื่อน พายุฤดูร้อนมาแล้วครับ โอ้ เก็บ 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 หัวหน้า เก็บ รีบเก็บ ด่วน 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 ลมแรงมากครับ ลมแรงมาก บึงกาฬ บึงกาฬเพื่อน ยอด ไม่ต้องแรง ไม่ต้องแรงครับ ถอยรถก่อน ถอยรถก่อนเพื่อน ไม่ทันแล้ว แรงมากเลย เรียบร้อยหมด โอ้ ทันไหมนี่ ทันไหมนี่ โอ้ ลม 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 เพื่อน ลม ถอย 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 อันตราย อันตราย โอ้ น่ากลัวมากเลย เมื่อสักครู่ โอ้โห เพื่อนเอ้ย อย่างแรงเลย ไป ใส่ผ้าตรวจวัด ไปแล้ว ลมแรงมากเพื่อน ยังไม่สงบนะครับ ยังไม่สงบ ดูใบไม้เต็มถนนเลย โอ้ มืดฟ้ามัวดินเลยเพื่อนๆ มาแบบไม่ได้ตั้งตัวครับ เหมือนลมหัวกุด พายุหมุน สุดยอดเลย เข้าบ้าน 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 อันตราย ดู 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 ผลงานเมื่อสักครู่ ดูท้องฟ้า มืดครึ้มมาแล้วครับ ระมัดระวังเด้อ ขับรถขับราใช้รถใช้ถนน สัญจรไปมานะครับ ด้วยความปรารถนาดี เบาๆ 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 ยอดเลยลม โอ้โหย มันร้อนมาหลายวันแล้วเพื่อนๆ วันนี้คงไม่รอด ปล่อยไป ปล่อยไป ไป ลูกพี่พาไปตั้งด่าน 5 โมงนะกัง ลมแรงมากเพื่อนๆ เอ้ย ยอดสุดยอด เก็บไว้เป็นที่ระลึกความทรงจำเด้อ วันนี้นะ ดู แค่นี้ก่อนนะครับผม